จีนเทาใช่ไหมครับหลอกลวงคนไทยส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ชเวโกโกเคเคพาร์คใช่ไหมครับ แต่ว่าพอได้ตัวกลับมาอยู่ที่อธิปไตยของไทย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ระบบยุติธรรมหรือกฎหมายของเราเนี่ยเข้าไปจับอะไรเลยเข้าไปสแกนอะไรเลยแต่ว่ายกให้จีนจัดการเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็มินเมหน่อยนึงในเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเผื่อว่าเรามีโอกาสได้ใช้กระบวนการสืบสวนสอบสวนกระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะครับกับจีนเทาบางส่วนที่อาจจะพอสงสัยแหละว่าไปตบทรัพย์คนไทยอะไรอย่างเงี้ย มาเหยื่อก็จะได้รับประโยชน์ขึ้นนะครับเราก็เป็นการ exercise power ในเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะครับแต่ถามอีกแง่มุมนึงนะครับมันก็ใช้ทรัพยากรเยอะคอนซูมเวลามากนะครับแล้วปัญหาของประเทศไทยก็คือเนี่ยเรื่องของระบบราชการการบริหารงานยุติธรรมเนี่ยเรามีอะไรจะต้องปฏิรูปอีกมากเลย